เปิดอย่างเป็นทางการ เรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจมากเลยคือคือตอนแรกอะก็เราก็เหนื่อยนะครับคือก็เพิ่งรู้ว่าการทำค่ายมันเหนื่อยมากขนาดนี้แล้วก็แต่รู้สึกดีที่ความเหนื่อยมันมีเขาอยู่ด้วยไงเหมือนแบบเราเราเราช่วยกันคิดเราช่วยกันแชร์เราแบบช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย นะ
เธอก็พูดไป
เราจะเป็นคู่นั้นไปเลย แล้วพอวันนี้
ผู้หญิงมีผู้หญิงไหม
เออพอวันนี้พอเป็นวันที่แบบเหมือนแบบ ทุกอย่างเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็แบบเหมือนแบบสามารถแบบเหมือนแบบออกมาให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าเออเราสร้างมันขึ้นมาแล้วมันรู้สึกแบบเออดีใจแล้วมันก็มีความหายเหนื่อย
ดีใจค่ะเราซุ่มทำกันมาเกือบหนึ่งปีค่ะ
ครับ
แล้วพอโปรเจกต์มัน approve เอ่อแคเบลเกิดขึ้นจริงๆมีมีเอ่อการสร้างการอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยมั่นใจว่าเออเราทำงานเปิดค่ายเป็นจริงจังเลยแล้วก็จะได้เผื่ออนาคตเราจะได้มีซีรีส์หรือสร้างหนังเรื่อง
ต่อต่อไป
ต่อไปในอนาคตได้
เรามีล้านอัพทำบ้าง เปิดโปรเจกต์แรกเลย
ตอนนี้เอาโปรเจกต์นี้ก่อนเลยครับแรกครับ
ตอน ของเราเป็นเหมือนแบบเป็น
ครับ
อุตสาหกรรมครอบครัว
ใช่ครับ
อาจจะเล็กหน่อยแต่เราเชื่อว่าเราเราฝันไกลค่ะเราฝันใหญ่ก็คือว่าถ้าสมมติว่าอันนี้ มัน success มันก็จะมี โปรเจกต์สองโปรเจกต์สามเกิดขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ต่อแน่นอน
ตอนนี้ก็ดูในใน part ของใหม่ก็คือใหม่ไม่ใหม่ก็คิดเอาไว้ค่อนข้างหลายเรื่องแต่ไม่ได้อยากพูดพี่เต๋อมาเพราะว่าพี่เต๋อเขาเขียนบทเขียน
คือความ success ของแต่ละคนจะมีคนละเลเวลไม่เหมือนกันของเราต้องแบบไหนที่เรียกว่าแบบเนี้ยแหละถ้าเข้ามาแล้ว
ความ success เหรอครับ
เป้าหมายเราแล้ว
ของใหม่
เอานี้ก่อนเอานี้ก่อน
ใหม่ก่อน
เขาจิกผมด้วย
ใหม่ก่อนใหม่แค่รู้สึกว่าแค่ทุกคนยอมรับว่าเป็นค่ายที่น่าเชื่อเชื่อถือแล้วก็แบบว่า
ครับ
สามารถสร้างผลงานออกมาให้แบบสร้าง new generation สร้างนักแสดงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าทำได้แบบนั้นแล้วเป็นค่ายที่ทุกคนอยาก ค่ายที่ทุกคนอยากร่วมงานด้วยอันนั้นคือแบบ big success ค่ะ
ผมคือผมรู้สึกว่า จริงๆตั้งแต่เด็กแล้วผมอยากจะพอเรียนฟิล์มเนี่ยอยากจะมีงานสักชิ้นหนึ่งที่ที่ทุกคนเห็นแล้วทุกคนจำได้แล้วทุกคนแบบแบบชอบมัน แล้วก็พอเรามาทำค่ายผมก็ยังความฝันนะผมว่ารวมกันเลยเป็นอันเดียวกันก็คือว่าค่ายเนี้ยผมอยากจะผลิตงานแบบ อย่างน้อยหนึ่งชิ้นที่แบบเหมือนทุกคนเห็นแล้วทุกคนชื่นชอบทุกคนแบบหลงรักแล้วมันก็สามารถไปได้ไกลทำให้เด็กๆแบบว่าเติบโตขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็ เราก็จะมีความสุขเราผมก็รู้สึกว่าเออเราก็มีความสุขผ่านผลงาน ครับ แคบิลตอนนี้ก็คือบทใกล้เสร็จแล้วแต่ว่าก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะเริ่มถ่าย แต่ว่าบทจะเสร็จก่อน
ได้ชมได้ชม
ครับ
ค่ะกำลัง
ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ได้ค่ะก็บางท่านก็มาในงานด้วยแล้วก็ได้เห็นภายในปีนี้ค่ะ
ครับ ครับ โอ้
คือพอมัน green light ทุกอย่างมันเร็วมาก
ครับ ครับ
ใช่ตอนแรกเราก็แบบอ๋อ เฉยๆไปก่อนสักแป๊บนึง
อืม
green light แล้วปึ้ง
ครับ
โอเค
เหมือนแบบ เหมือนแบบ roller coaster มากครับ
จริงค่ะ
ตอนแรกก็โอเคจะทำแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วโอเคเราก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆสักพักก็ไฟเขียวแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นอะไรเงี้ยครับมันก็แบบ
ค่อยๆค่อยๆรอให้แบบ รอให้ผู้ใหญ่
ครับ
ผู้ใหญ่ approve ว่าแบบว่าโอเคมีที่ on แล้วมีลูกค้ามีอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะแบบเราก็รอรอ step นั้นพอแบบว่าพอมันตู้มเข้ามาทีเดียวอ่ะ ไฟลนละตอนนี้
ที่ on ที่บ้านไปที่ไหนนะ
สองหลังปะ
นะ
ไม่มี
นี่ ได้ที่แล้วได้ที่แล้วครับ
อ่ะความที่เป็นใหม่ด้วยแล้วเป็นความจริงต่าง
ต้องพูดถึงพี่ออนด้วยไหมคะ
อ่า อ่า
เข้าไปพูดเลยว่าขอเลทแม่อยู่ค่ะ
ไม่แล้วแล้วใส่ชุดแม่หยัวเดินเข้าไปพูดเลย
ใส่เออใช่ใส่ชุดแม่อยู่ลากไอ้ชุดสีน้ำเงินเข้าไปเลยที่ช่องแล้วบอกว่าขอเลทแม่อยู่
ใส่ชุดแม่หยัวเดินเข้าไปเดิน
ซึ่งใหม่ตอบว่า
เขาบอกว่าไม่มี เขาบอกไม่มีเพราะทุกคนต้องเท่าเทียมใหม่ก็เลยโอเคเข้าใจค่ะแล้วก็แต่ก็ผู้ใหญ่ก็ใจดีและเมตตามากค่ะก็ได้ทั้งตัวของทางช่องเองแล้วก็ได้ตัวแอปพลิเคชันของใหม่ด้วยค่ะ
ครับ
พอมันเป็นซีรีส์แรกมันหลายคนแบบเอ้ย
ใหม่อยากเล่นเองไม่มีใครจ้างใหม่เพราะไม่มีใครจ้างใหม่ใหม่ก็จะทำบทมาให้ตัวเองเล่นแล้วพอคิดว่าอุ๊ยจะเล่นแล้วอ้าวแล้วคนนี้อ่ะ
อ่า
มันก็ไปไม่สุดก็เลยเราให้โอกาสเด็ก generation ใหม่ดีกว่าให้แบบเด็ก gen ใหม่ได้เล่นแล้วก็อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของน้องๆค่ะเพราะว่าถ้าเป็นใหม่เองนะทุกคนก็จะจิ้นไหมล่ะ
ครับ ก็จิ้นแต่ก็จิ้นแบบไม่สุดก็มีมี
จิ้นไม่สุด
มีผมมายืนจ้องอยู่ ก็เลยแบบ ไม่ได้
ใช่ใช่มีมีคนคุมกำเนิดใช่ แต่ว่าที่จริงใจอยากเล่นเองค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นความรักรูปแบบไหนอย่างเงี้ยใหม่ก็เล่นกับหญิงกับชายก็ยังเล่นได้เลยไม่ว่าจะเป็นเพศไหนใหม่เล่นได้อยู่แต่ว่าก็ยังไม่มี
ครับ
ที่มาจ้างใหม่ให้เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอ่ะเราให้โอกาสเราให้โอกาสเด็กเลยเราให้โอกาสเด็กดีกว่า
แต่เขาชอบ
หรือว่าน้องที่นำมาแสดงค่ะก็ต้องหมายถึงว่าคัดคู่กว่าจะแบบกว่าจะลงตัวก็คือใช้เวลานานเหมือนกัน
นานมาก นานอยู่
ใหม่นอนร้องไห้อ่ะ
นาน
ใหม่ร้องไห้แล้วก็เล็บทุกกรุ๊ปที่มีแล้วบอกพี่เต๋อว่าไม่ทำแล้ว
ครับ
อ๋อ
เขาจะเขาจะไม่ทำบอกไม่ทำไม่ทำเนี่ยมันหลายรอบมาก
เพราะมันไม่ได้อย่างที่ตั้งตั้งใจ
ครับ
มันเครียดค่ะ
เขา คือจริงๆมันมันเครียดครับเพราะว่ามันหลายอย่างมันเราควบคุมไม่ได้คือสิ่งที่เราทำได้บางทีเราเราหาคนได้เราเขียนบทเราทำอะไรได้แต่ว่าอย่างเคมีหรือแบบว่าความตั้งใจหรือว่าแบบ skill อะไรทุกอย่างของเด็กๆที่จะมาเล่นเนี่ยครับมัน บางอย่างเราควบคุมไม่ได้แล้วก็เราก็ต้องต้องพยายามผลักดันไปพอจนถึงจุดหนึ่งก็ เหนื่อยเหนื่อยก็ต้องถอยกลับมาพักก่อนแป๊บนึงแล้วค่อยค่อยกลับไปเริ่มใหม่
กลับมาพัก แต่สิ่งที่ควบคุมได้แน่นอนคือแรงเรียบร้อย
อื
อ้าวเหรอ
ไม่ทำแล้วไม่ทำแล้ว
ก็ก็ให้เวลาเขาครับแล้วก็ค่อยๆคุยเพราะเพราะว่าจริงๆไม่ทำไม่ทำมันเป็นแค่แบบเหมือนกับเป็นวิธีการระบายของเขาแหละแต่ว่าใจจริงๆเขาก็ยังทำแหละแต่ว่า
เออใจจริงๆใหม่ก็ใหม่ก็เนี่ยแหละแต่ใหม่ก็จะแบบ
ใช่ครับ
feel เหมือนงอแงนิดนึงกับพี่เต๋อแค่นั้นค่ะแต่ว่าถ้าเอาจริงๆแล้วก็คือ ไม่ไม่ท้ออยู่แล้ว จนกว่าที่จะเห็นเด็กตัวเองประสบความสำเร็จ
แล้วคนที่เราตามหามาได้เป็นไงบ้างคะโดนใจถูกใจ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วแต่ว่าไม่อยากจะ spoil เด็กก็คือยังไงแล้วตัวน้องๆทุกคนก็ยังมีอะไรที่ต้องพัฒนาค่ะแต่ว่าแต่น้องแค่ตัวใหม่เองใหม่มีอะไรที่พัฒนาในการนะคะเด็กอะต่อให้ได้รับโปรเจกต์แล้วก็ยังอยากให้น้องพัฒนาในทุกด้าน ภาษาการ train ดูแล
ครับ
เอ่อ acting ร้องเพลงเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ควรจะมามาทางนี้แล้วก็อยากให้น้องๆตั้งใจจริงๆเรียน ไม่เหมือนรุ่นพี่สมัยพี่เป็นดารา
ต้องเรียนตัวเอง
ก็อยากเป็นดาราใช่หมายถึงว่าสมัยพี่เข้าวงการพี่พี่ไม่ต้องสมัยพี่เดบิวต์อะไรไม่ต้องร้องไม่ต้องเต้น แต่สมัยเนี้ยเด็กอ่ะต้องต้องทำให้ได้หมดทุกอย่าง
ต้องให้ได้หมด
สมัยพี่ต้องร้องต้องเต้นไหมคะเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
จริงๆได้หมดนี่เดี๋ยวเขาจะเต้นให้ดูเลยนะตอนนั้น
ได้หมด ได้หมดส่วนใหญ่เขาจะบอกมึงหยุดดิ ถ้าทำไปแล้วเขาคนอื่นจะบอกให้หยุด
คือออกมาได้หมดแต่คนอื่น
คือพี่ก็ทำได้หมด
ทำได้หมดแต่ว่าคนจะบอกให้หยุด
อ่ะเรื่องแรกเป็นแนวโรแมนติก
ครับ
อันนี้เน้นอะไรเป็นหลัก
จริงๆเป็น
รัก เรื่องดราม่า
เป็นรักครับเป็นเป็นโรแมนติกเป็นหลักครับแล้วก็มันก็จะมีความ comedy มีความแอคชั่นด้วยแต่ว่าแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยคือมันจะมีความพล็อตเรื่องเนี่ยมันจะมีความแบบเหมือนแบบ dark dark นิดนึงผสมความ dark นิดนึงเพราะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในเรือนจำ
หยิบเรื่องแรกที่ทำก็ทำ
ครับ
เรื่องยากเลยนะแล้วยากเรื่องอะไรความละเอียดอ่อนหลายอย่าง
ใช่อยากบอกแฟนคลับว่าใน pilot อาจจะแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ใน
ครับ
ตัวซีรีส์
คือมันมันจะไม่ได้ดูเครียดมากขนาดนั้นคือจริงๆมันจะมีความดูแบบเหมือนแบบเราก็สามารถดูลุ้นๆไปได้เรื่อยๆแต่ว่าความกดดันความแบบเป็นดราม่าอะไรก็ยังมี
ฝากด้วยค่ะฝากด้วยค่ะ
กลัวผู้ใหญ่ไหมเรื่องแบบเกิดดราม่าพอเราหยิบจับอะไรข้างในขึ้นมาเล่นมันอาจจะเป็นละครภาพแบบได้
ครับ คือถ้าถ้าหลายอย่างถ้ามันเกิดขึ้นโดยที่สมมติเราควบคุมไม่ได้ก็ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าทางเราเราก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าสิ่งที่เราสร้างมันจะเป็นเหมือนแบบเรือนจำหญิงในจินตนาการในแบบที่ทีมเขียนบทแล้วก็ในแบบที่เราอยากให้มันเป็นครับแต่ว่ากฎระเบียบต่างๆข้อบังคับต่างๆอะไรก็จะอยู่ในนั้นก็เป็นทุกอย่างเป็นการสมมติครับแต่ว่าก็ก็จะมีความสนุกสนาน
เรา เหมือนเราสร้างโลกของเรา ขึ้นมาใหม่เลยอะก็คือใน ในคุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะไม่ได้เป็นคุกแบบที่บ้านเรามีอะไรเงี้ยค่ะก็จะแบบเอามาเปลี่ยนกันไม่ได้อย่างเช่นชุดคอสตูมเสื้อสีผมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า มันจะมีความ
คุกนี้อนุญาตให้ทำสีผมนะคะแล้วก็
เป็นในจินตนาการนิดนึงครับใช่ครับ
แล้วก็ได้ได้ ติดแกรมนิดนึง
ครับ
ทีนี้เป็นแฟนกันทำงานด้วยกันทะเลาะกันบ้าง ส่วนใหญ่น่าจะ
เชื่อไหม ไม่ถาม
เชื่อเชื่อเขาหน่อยเชื่อเขาหน่อย
เชื่อเชื่อเชื่อ
หนูถามพี่เต๋อว่าวันนี้ต้องโดนถามแน่เลยว่าทำงาน
อืม
เออเก่งมาก
เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่ทะเลาะกันครับแต่ก็จะเป็นการแบบ ถ้าเถียงกันนะบ่อย
เถียง
เถียงเถียงกันนะเยอะ
อ๋อไม่ถึงขั้นทะเลาะ
แต่ไม่ไม่ไม่แต่ความเถียงมันไม่ไปไม่ถึงจุดทะเลาะครับ
อ่า
คือถ้าเถียงแล้วโอ๊ยไม่ไหวแล้วอันนั้นคือไปจุดทะเลาะถ้าเถียงว่าอ่ะเดี๋ยวลองคิดดูอ่านี่ได้นี่ยังแบบ น้ำยังแบบนิ่งๆ
คือหนูว่าจะบอกสิ่งที่หนูต้องการเลย แต่พอพี่เต๋อแย้งมาใช่ไหมคะ ใหม่ก็จะบอกว่าแต่ใหม่ชอบแบบนี้แต่ถ้าเขายังมีแย้งมาอีกครั้งที่สองปุ๊บ
อ่า
ใหม่ปล่อยให้เขาเลย
อ๋อ
ปล่อยให้เขาออกไปไกลๆออกไกลเลยปล่อยเลย
ไม่ใช่ คือใช่ค่ะคือพี่เต๋อเนี่ยถ้าเขาครั้งเดียวปกติเขาจะรู้เรื่องแต่ถ้าเขามีครั้งที่สองครั้งที่สามแปลว่าอันนี้เขาอยากได้จริง
อ่า
ๆมันเข้าใจ
มันเข้าใจกัน
มันก็เข้าใจ
เขาเข้าใจครับ ที่มิโนโตะนานแล้วเหมือนกันนะ ที่มิโนโตะนานแล้วนะ
เอามาเลยไหมล่ะ
เอาเอาเด็กๆมาเลยไหมครับ
ไม่แต่ตั้งแต่สัมภาษณ์มาตั้งแต่นาทีแรกมือไม่ปล่อยกันเลยนะมือไม่ปล่อยกันเลยเนี่ย หวานกันมากเลยอ่ะ
อ๋อนี่คนนี้
มาเด็กๆมาเด็กๆมาลูก
รู้ว่าใครจะมาไป
มา โอ้แต่ละคนเออมามาเด็ก
เราต้องให้ให้ให้น้องให้น้องเออมา
หน้าตาคล้ายกันไปหมด
มามา
เป็นพี่เป็นน้องเลยหน้าตาเหมือนกันไปทั้งหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวยไหม
อ้าวลีเดียมาลีเดียมา
ต้องถอยอ่ะเขาต้องถอย
พี่ตองพี่ตองพี่ตอง
มาแนะนำตัวจากฝั่งนู้นมาเลยจ้ะ
จากค่ายมามีเดียค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะอโหนะคะจากไม
เอ๊ะ
สวัสดีค่ะเมเบิลนะคะจากไม
เออ
สวัสดีค่ะแป้งจีค่ะจากไมมีเดียค่ะ สวัสดีค่ะคิสุธีรัตน์จากไมมีเดียค่ะ
เออสวัสดีครับเต๋อจากมา แต่
พี่ลงมานี่ไหม เออเนี่ย
ก็ คัดสรรมาแล้วแต่ว่าทุกคนเอ่อ
ติด
คือมาอยู่ในค่ายอย่างแรกที่ใหม่ตั้งใจเลยคือเด็กทุกคนจะต้องมีโปรเจกต์แล้ววันนี้ใหม่ดีใจก็คือทุกคนได้มีโปรเจกต์ของตัวเอง ด้วยก็เลยแบบ เออมันมีให้มีสิ่งที่ให้น้องเขาได้ทำแล้วก็
เอาของพี่ก็ได้ ติดนิดนึง
สิ่งที่ของการแสดงค่ะก็อยากให้น้องๆแบบ ใหม่เชื่อว่าการแสดงของน้อง ดีมากๆแล้วก็มี
อืม
แต่อัดไว้ก่อนนะเพราะว่ากูลุ้นว่า
เขาเรียกอะไรอนาคตพัฒนาได้ต่อไป
อนาคตไกล
เสียงกูเข้าไหม
อนาคตไกล การันการันตีการันตีว่าว่าแสดงได้แหละเนาะ แสดงได้แหละแสดงได้ acting ได้
ของพี่ใหม่พี่เต๋อ
ตา ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะที่พี่เขาให้โอกาส
เราดื้อไหมเราดื้อปะ
เราดื้อป่ะ
อาจจะนิดหน่อย
ใครดุกันใครดุกันระหว่างเต๋อกับใหม่
พี่ใหม่
ไม่
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเขาแม่ค่ะเขาดุเพราะว่าเขารัก
ใช่เพราะเขาเพราะเขาก็ดุผมเหมือนกัน เพราะเขารัก
ใช่เพราะว่าเต๋อไม่รักไง
ไม่ผมเป็นคนแบบคุณลุงใจดี ไม่ต้องคุยอะไรกัน
เราเลยจะโดนดุเรื่องอะไร
เยอะเยอะ
ไม่เจอแบบอะไรเล็กๆน้อยๆแบบการแบบพัฒนาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบทำยังไงให้เราแบบเอ่อดูน่ารักดูเป็นเด็กดีอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งที่จริงแล้วเรา
ก็เป็นอย่างนั้นนะคะ เราก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ ไม่ดื้อไม่ดื้อ
บาเบลมันคืออยู่ค่ายอะไรวะ
คนไหนแคร์คะ
น้องผู้ชาย
แค่ค่ะ
คนไหนเบลคะ
เบลค่ะ
แคร์เลยพี่แคร์กับน้องเบลฝากซีรีส์เลย
ฝากด้วยนะคะแคเบลค่ะโดยเบลรับบทเป็นแคค่ะค่ะแม่จีรับบทเป็นเบลค่ะก็พวกเราพี่ๆเราก็เพื่อนๆในค่ายนะคะตั้งใจทำโปรเจกต์นี้ออกมามากๆใช่แล้วก็เชื่อว่า
พอพอเป็นโปรเจกต์แรกของค่ายเรากดดันไหม
กดดันค่ะแต่ว่าหนูเอ่อเชื่อว่าทุกคนแบบทำเต็มที่แล้วหนูก็ทำเต็มความสามารถแล้วก็ตั้งใจมากๆค่ะ
กดดันไหม
ไม่ไม่ใช่มันประมาณนึงเลยค่ะแต่ว่ารู้สึกว่าความกดดันนั้นก็เอามาทำให้หนูแบบมีแรงผลักดันแล้วก็พัฒนาตัวเองได้ขึ้นไปเรื่อยๆ
มีขอเทคนิคอะไรจากพี่ใหม่พี่เต๋อไหมเรื่องการแสดงเรื่องอะไรแบบนี้
พี่เขาให้ตลอดเลยค่ะแบบว่าเฮ้ยควรทำยังไงเวลาอยู่หน้าเซตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเฮ้ยอันนี้ควรคิดยังไงควร input อะไรเข้าไปเวลาแบบอยู่ในฉากในซีน พี่เขาก็จะคอยช่วยบิวแล้วก็ไม่ห่างเลยค่ะแบบว่าจะอยู่ด้านหลังกล้องตลอดเลยค่ะแบบเป็นกำลังใจให้ช่วยแต่ละคนแค่ค่ะ
แล้วอยากให้ห่างทำไม
จะได้แบบเออไม่ถาม
ถามถามให้ถามให้
เขาถามแปลก
อุ้ย
ๆนี่คนนี้
มีไหม มีทีวีค่ะ
ฝากด้วยนะคะ เลค่ะจากควีนดอมค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
จริงๆน้องๆน้องๆที่เหลือเขาอยู่ในโปรเจกต์กัน บทบาทเขาก็เด่นแต่ผมเชื่อว่าอย่างเนี้ยตัวจี๊ด คนน่าจะชอบ
อันนี้เป็นน้องของ
แม่
ใช่ ทุกคนอยู่ในโปรเจกต์นี้หมดเลยแต่ว่าทำที่จะ
เหมือนฝั่งนี้คุยอีกอย่างฝั่งนี้คุยอีกอย่างเอ้า
หมดแล้ว
ใครก็ขอฝากด้วยนะคะค่าย Mine Media แล้วก็โปรเจกต์แรกของเรา ฝากด้วยนะฝากด้วยนะคะ
รอติดตามเร็วๆนะครับฝากด้วยครับขอบคุณมากครับ
นะคะ
ดอกกุหลาบหวานเจี๊ยบ มีกรด้วยอ่ะ วันอ่านกรด้วย
คือหนูก็ว่าอยู่ว่าทำไมพี่เต๋อเงียบไปนาน
ครับ
ไปแต่งกร
แต่งกลอนครับ
แต่งสดด้นสดเหรอคะ
แต่งกลอนประมาณสักสิบห้านาที
แล้วจำได้ไหมคะว่าต้องเปิด
แต่งกลอน
แล้วแต่งว่าอะไรไปบ้าง
มันจำไม่ค่อยได้
อืม
ตอนแต่งเราใช้พลังงานแห่งความรักทั้งหมดไปใน
สุนทรภู่เข้าสิงว่าเราต้องทำแบบนั้น
เขาบอกอีกแป๊บนึง
ครับ
ทำไมอ่านปุ๊บ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้
ใหม่ปิติ
ใช้คำว่าปิติ
ปิติมันมีโฟกัส ปิติ
ใหม่รู้สึกดีใจเพราะว่าไม่เคยมีคนแต่งกลอนให้ใหม่ขนาดนี้มาก่อน
ยาวด้วย
แล้วใหม่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีคุณค่ามากเลยมากกว่าดอกไม้อีกแบบมันมาจากการตั้งใจของเขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ แล้วเขาก็ลืมด้วยไงว่าเขา ลืมด้วย
ลืมว่าแต่งอะไรไป แต่งตอนนั้นเลยครับ
บวชเลยเพราะเราเป็นใบตอนเด็กบวช
เคยเป็นตัวแทนของโรงเรียนคิ้วไผ่งามในการไปประกวดแต่งกลอนครับ แต่ตกรอบเพราะว่าปวดท้องเข้าห้องน้ำอันนี้เรื่องจริง มันจะไม่คิดไม่ออกเหงื่อแตก
ก็เลยมาระบายตอนวันวาเลนไทน์นี่แหละ
เป็นตัวแทนโรงเรียนแต่พอไปแข่งระดับเขตแล้วแพ้
แต่นี่จะ
เขาอด
ครั้งนี้จะได้มาแก้มือด้วยการแบบแต่งให้สาว
ครับ คราวนี้พอผมรู้ว่าผมจะแต่งให้น้องใหม่ผมเข้าห้องน้ำเรียบร้อยไป แล้วก็สมองโล่งครับ
แต่งในห้องน้ำก่อน
อันนี้แต่งให้จริง
ไม่ไม่ครับ
ครั้งแรกครั้งแรก
นานๆทีครับก็จะมีช่วงคบกันแรกๆนะแต่งเพลง
อ่า ช่วงแรกๆแต่งเพลงวาเลนไทน์แรกป่ะคะ
วันแรกวันแรกแต่งเพลง
แต่งเพลงแล้วเอาเพลงไปทำเพลงอุ๋ยป่ะ
คุยอยู่เดอะเบส เป็นเพลงออกมาเพลงน่ารักน่ารักครับ
แล้วในเพลงมีแต่เสียงเสียงลิง
ใช่เพราะว่าตอนนี้เป็นลุงกับลิงอยู่ก็จะเป็นเพลงเหมือนประมาณว่าเออลุงจะขอมาดูแลลิงนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมก็ทำเสียงลิงเอง
ถ้าแฟนคลับอยากได้ยินเพลงนั้นน่ะ ก็คอมเมนต์มานะเดี๋ยวใหม่ปล่อยเพลงนั้นให้ฟัง
ครับ ก็ตลกครับเพลงตลก
เป็นเพลงตลกค่ะเป็นเพลงตลก
อยู่กับน้องคนเล็กชื่ออะไร
ใช่
เราต้องทำให้ทั้งกุหลาบช่อโตแล้วก็มาแต่งกลอน
ก็ปีหน้าก็ต้องทำให้ดีกว่านี้
กดดันแล้วนะกดดันแล้วนะ
ก็แต่งกลอนไปแล้ว
แต่เพลงแล้ว
แต่งเพลงแล้วมันเหลือแต่งเดียวแล้วแหละ
เพราะหลายคนก็ไปถามว่าแต่งมาแล้วเมื่อไหร่จะแต่งงาน
แต่งตัวไปรับไปทานข้าว
ในเอ็ด
เหรอ
ในเอ็ดไปกินข้าว
ก็เหลืออยู่ไม่กี่แต่ง
ไอ้เราพูดอย่างนี้มาคนคิดแล้วนะรอแล้วนะ
พูดลอยๆครับ
ใหม่คิดก่อนทุกคนคิดก่อนเนี่ย
โอ้ยยัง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  ครับ
เอามันใกล้หรือยังมันใกล้ยังเพราะว่าไม่อยากพูดเหมือนกับว่าเขาสถานการณ์มากแล้ว
ครับ ครับ ก็จริง ๆ ก็เป็นเป็นสิ่ง เป็นสิ่งที่คุยกันมาเรื่อยๆอยู่แล้วก็ก็คุย
อาจจะยังไม่ถึงวัย
คุยคุยกันมาบ่อยครับแต่ว่าพอดีเอาจริงๆพอเราไม่ถึงวัยอะไรวัย
ยังไม่ถึงวัยยังไม่ถึงวัย
วัย
ยังไม่ถึงวัยยังเด็กกันอยู่
เออยังเด็กกันอยู่คือจริงพอเรามาทำค่ายอ่ะพอเริ่มทำค่ายเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็แบบ โอ้มันดึงดึงพลังงานเราไปเนอะ
เอาเป็นว่า
คืออยากอยากจะเห็นค่ายมันสวยงามก่อน
ใช่เอาเป็นว่าถ้าเด็กเราดังเมื่อไหร่ค่อยแต่งงาน
ครับ
แฟนคลับน้องๆนะคะแฟนคลับน้องๆฝากดูแลเด็กๆในค่ายด้วยนะคะถ้าเด็กในค่ายประสบความสำเร็จเมื่อไหร่พวกพี่จะประสบความสำเร็จในความรักของพี่เหมือนกัน
ครับ ถ้าวันเนี้ยเด็กดังขึ้นมาสักคนสองคนนะผมมาพรุ่งนี้เลย
พูดแล้วนะ อันนี้เดิมพันเลยเหรอ
ครับ หนึ่งพันดอก
พันดอก
ให้
มีความหมาย
ให้หนึ่งพันแต่คนเก็บอะค่ะ
ครับ
เวลาเก็บอะ มันมันต้องนั่งเก็บพันดอกไง
ต้องต้องแยกออกมาเพื่อแบบครับ ดอกแยกกัน
ใช่
ก็ ขอบคุณมากครับ
พี่ก็ชอบแต่งตอนเด็ก
เพราะเหรอครับใช่เป็นเรื่องความผูกพันนะครับ อยู่ด้วยกันมาหกเจ็ดปี
ลึกซึ้งอ่ะ
ครับ
ขนลุกเลยอ่ะ
เพิ่งเขาเพิ่งพูดเมื่อกี้ครับ ได้ครับผมแค่เอาคำพูดของพี่ปิ๊กมา ครับ ครับ ครับ
ปกป้องอะไรประมาณนั้น
พี่ยังจำได้มาก
ใช่ไม่อันนี้จำได้จำได้ จะขอเป็นคนเอ่อคุ้มครองตัวเองปกป้องตัวเอง
เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะมันดูน่ากลับมาก
ไม่เพราะว่า
เปลี่ยนมูดเร็วมาก
คือจริง ๆ แล้วเขาเขาเป็นคนที่แบบเหมือนน่ารักมากอะแล้วก็จิตใจดีมากแล้วอยู่ด้วยแล้วเขาแบบอยากให้คนมีความสุขอะแต่ว่าเหมือนเขาก็เขาก็เจอกับปัญหาเยอะไงหมายถึงในชีวิตเขาอะครับแล้วเขาก็ ผมรู้สึกว่าการที่มีคนดูแลหรือมีคนปกป้องอะมันมันเป็นสิ่งที่เขาอยากได้เป็นสิ่งที่ถ้ามีแล้วเขาจะสบายใจขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ ก็เลยอยากบอก
ขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตแฮชแท็กอ่ะขอบคุณที่เข้ามาในชีวิต
ผมอยู่เคียงข้างอยู่แล้วดูติดกันซะขนาดนี้ดูดิครับ คล้องกันไม่ปล่อยเลย
ขอบคุณ
เขาเขาอาจจะจำไม่ได้ด้วยซ้ำผมว่าเผลอ
จำไม่ได้อะพี่
ตอนอ่านนะเขาก็แบบ
ขออนุญาตเนาะก่อนหน้านี้เหมือนแบบก็แบบเออเรื่องแบบ อะไรมันเยอะอะไรเงี้ยเราให้กำลังใจ
ครับ ก็ให้กำลังใจอยู่ครับคือก็ เป็นที่ระบายเป็นที่ปรึกษาคุยกันอยู่แล้วทุกเรื่องครับไม่ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเรื่องแบบว่า เรื่องดราม่าเรื่องแบบเรื่อ ที่ทำให้เจ็บช้ำต่อให้เป็นเรื่องต้องเรื่องดีเรื่องตัดสินใจคือเราคุยกันทุกเรื่องเลย
เรื่องดีเรื่องอะไรก็รับ ใช่อย่างเรื่องที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นข่าวพี่เต๋อเขารับรู้มาตั้งแต่แรกแบบตั้งแต่คบกันแรกๆก็คือใหม่ก็
ครับ
เวลาเราคบใครเราก็
เนอะ สวย
บริสุทธิ์ใจร้อยเปอร์เซ็นต์เล่าให้ฟังทุกอย่างก็รู้มาตั้งแต่แรก
สวยเหมือนแม่เลย
เราแชร์แชร์ชีวิตกันอยู่
เนี่ย ดูสิ
อืม
สวยเหมือนแม่หล่อเหมือนพ่อ
แชร์ นี่ดูสิครับ ไม่ต้องพูดก็ได้มั้งครับ
อุ้ยอะไรแหวนอ่ะ ขิงกันหลาดีค่ะ
ผมก็เป็นที่ปรึกษาให้เขา
เจ็บมือเลยอ่ะไม่ให้จับแล้วอ่ะ ไม่จับแล้ว
เตรียมใจไหม
จ๋า
ใจเนาะ
ก็ดี ก็ดีมี
อ่ะพี่ตีก็คือไม่เอาเลยไม่เอาความเลิศ เลิศมาก
แล้วที่ผ่านมาทุกอย่างสถานการณ์มันดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
นี่
โอเคขอบคุณนะคะขอถ่ายรูป
Welcome to Star Society.